หมออ้ำอิราวัตซัดเหมี่ยวปวันรัตน์ลั่นแรงใครลืมผมไม่ลืมเป็นละครที่มาแรงในตอนนี้สำหรับมาตาลดาแต่ต้องบอกว่ากระแสแบ่งออกเป็นสองฝ่ายที่มีผู้ชื่นชมกับผู้ที่ขอแบนไม่ดูละครมาตาลดาหลังเพิ่งรู้ว่าผู้กำกับละครเรื่องนี้คือเหมี่ยวปวันรัตน์ที่หลายคนขอแบนเพราะย้อนไปเมื่อปี 2557 เหมี่ยวเคยขึ้นแสดงจุดยืนสนับสนุนกปปส.ร่วมกับท็อปดารณีนุชโดยตอนนั้นมีการเชื่อมโยงไปถึงมือปืนป๊อปคอร์นพร้อมหัวเราะสะใจกับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่หลักสี่คือนายอาแกวแซ่ลิ้วอายุ 72 ปี โดยคำพูดของเหมี่ยวตอนนั้นคือโคตรสะใจเลยว่านี่ใส่ถุงปุ๋ยปึ้ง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 เป็นไงล่ะและตามด้วยการหัวเราะล่าสุดนายอ้ำอิราวัตได้โพสต์ผ่านทางทวิตเตอร์ว่าใครลืมผมไม่ลืมเหมี่ยวปวันรัตน์ซึ่งทำเอาหลายๆคนพอใจมากท่ามกลางชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเช่นใช่คนที่สะใจกับการที่มีคนเสียชีวิตร่วมกับดารณีนุชหรือเปล่าครับอ้าวนางกำกับเรื่องนี้เหรอมิน่าในละครโลกสวยเชียวขายฝันดีค่ะสะท้อนมุมมองชนชั้นกลางในเมืองเป็นต้น